โอ้ แป๊บเดียวเองเสร็จแล้ว ฝั่งนี้สองฝั่ง ย้ายดินมาฝั่งนี้ แล้วก็ฝั่งนู้น ครับสวัสดีครับอยู่ชายบ้านนาครับ ก็ มาติดตามนะครับ เจ้ายักษ์เขียวนะครับ Mark 6 Super SK 200ครับ ก็ชื่อยักษ์เขียวของอาจารย์ชูนะ อาจารย์ชูก็เดินไปดึง slope แล้วครับ นี่ดินลักษณะนี้มันต้องทำให้เอียงอย่างนี้นะครับมันถึงจะอยู่ เราเดินมา นี่ครับ ดูนะครับดินมันไหลครับผม ดินไหลต้องค่อยแต่งดึง slope ให้มันเอียงครับ ถ้าทำให้มันเอียงได้มันก็อยู่เลยครับ แต่มันซึมมามันก็ไหลเป็นบาง จุดนะครับนี่ เป็นดินทรายซับน้ำนะครับ โอ้ดูน้ำมันไหลมา ดูมันซึมมาเร็วจริงเลย ครับ อากาศร้อนมากแล้วร้อน3 วันแล้วครับอากาศนี่ แต่เขาบอกว่าพายุจะมา แต่ไม่รู้ว่าจะมาตอนไหน สายไฟนะลูกเพ่ สายไฟเขาขาดนะลูกเพ่ <laughs>
ลา
ใกล้ถึงเวลายัง
ได้เลย
ใกล้แล้วใช่ไหม ถ้าใกล้แล้วก็รีบทำไป
แก้ยังไงก็ไม่หายแล้ว
มันไม่หายเพราะอันนี้ข้างบนมันนามันเป็นนะมันเป็นอย่างนี้เนาะ อันนี้ขุดทำไมเขาจะเทพื้นป่ะ จะเทพื้นหรือจะวางหิน
เทพื้น
เทพื้น
แล้วก็วางหินแล้วก็เทพื้น
อ๋อ
แก้แล้วครับคนเราเลย
<laughs> เวียดซึมซึมเหมือนกับอยู่ฝั่งโน้นแหละเหมือนกับเจ้าสมลายนั่นแหละดึงไปดึงมาอย่างนี้แหละ ดึงไปดึงมาอยู่ตลอดนี่แหละ นั่นก็บอกว่าแม่โคไม่มีงานทำ <laughs> มีงานทำแล้วก็มันซึมข้างล่างเนาะ
เจาะไปใส่คืนมันก็ซึม
เหมือนเดิมไม่มันไม่อยู่หรอก ต้องสูบแล้วก็ต้องสูบแล้วก็รีบทำ อ่ะพักเมื่อยพักแขนพักขาก่อน
แล้วบอก
พอ5 โมงก็ ขับรถไล่กันไป ไปจอดร้านค้า <laughs> โอเคไหม วันนี้ไม่เอาเยอะด้วยวันนี้เอาสองพอ เมื่อวานว่าเอา2-3 นู่น <laughs>
เมื่อวานเมา
แล้วเสียเอกอะเสียมายัง
นี่เองมันไปขับรถไถ
ขับรถไถโอ้ขับรถไถน้องตะเคียนวะ วิ่งไปด้านอยู่ไป
ได้ไปดัน ต้นยาง
นั่นแหละ เดี๋ยว พรุ่งนี้รับพระก็เสร็จแล้ว รับพระไปแล้วก็ไปให้ไปสวดฉันข้าวเช้าตอนเย็นก็ ตอนเช้า ไปทำงานปกติ หรือคอยดู เขาไม่ให้ขับแล้วมั้ง <laughs> เขาเลิกให้ขับแล้วมั้ง
ดีแล้ว
<laughs> โอ้ร้อน
รอเลย
โอ้ ร้อนแบบ ไม่ใช่ธรรมดาเลยร้อนนี่ อากาศนี่ เมฆสูงอยู่
เอ๊ะ เมื่อวานตกอยู่บ้านยังไง
นี่ แปลว่ามันยังมาไม่ถึงกัน โอ้พากันไปดึงต้นไม้ไม่ตัดมันเคยล้มหมอ นั่นน่ะ ดึงโยกอยู่นั่นแหละ <laughs> ลงมาปุ๊บร้อนเลยร้อนแบบ ตับแตกเลยอ่ะ จันชูก็ลงมาสูดอากาศร้อนๆแล้ว <laughs> จะหลังจะอยู่ห้องแอร์มานาน
บ้านร้อนบอก
โอ้ ร้อนเลยแหละ
ตราบใดที่ลุงตู่ยังอยู่โลกก็ยังร้อน
ใช่ไหม ทำไมพูดออกสื่ออย่างนั้นจ๊ะ <laughs> โอ้ ครับก็จอดพักแขนนะครับเมื่อยครับเมื่อยแขน ก็ ถามจันชูว่าจันชูบอกว่าขุดแล้วก็เขาจะเทปูนหรือเทหิน นี่
ทุกอย่าง
ครับ ครับรับคลิปนี้เขาจบเพียงแค่นี้นะครับ จบแล้ว เอารายยาว เอายาว FC ดูเบื่อ
บอก
ขอบคุณ FC ที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับผม